สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสอน PVP ฉบับผมครับ ก่อนอื่นครับ สร้างอะไรก็ได้ครับ ตรงนี้แล้วกัน พิกซอมบี้ครับ ก็ให้อันนี้ แล้วก็ปุ่ม บล็อกอะไรก็ได้หนึ่งบล็อก เรียบร้อย วางปุ่ม เสร็จแล้วก็ให้เอาดาบครับ ดาบเหล็ก ชุดเหล็ก ฉบับผม ออกเป็น Survival Cap Survival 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 นี่ครับ ต้องวิ่ง ไอ้เหี้ย กดผิด ดรอปนี้มา ก่อนอื่นครับ ก็คู่ต่อสู้แบบหยุดนิ่ง อ้าว ถ้าคู่ต่อสู้หยุดนิ่งก็กระโดดอย่างนี้เลยครับ โอ้ยเหี้ย เด็กเคอหมอย เด็กเคอหมอยไปไหนแล้ว ไอ้เหี้ย เด็กเคอหมอย เหี้ย มึงได้ไหม ไอ้เหี้ยนี่ ไอ้เหี้ย มองไม่เห็น เด็กเคอหมอย เด็กเคอหมอย ไอ้เหี้ย เด็กเคอหมอย เหี้ย เด็กเคอหมอย เด็กเคอหมอย เหี้ย กว่าจะตาย ก็แค่นี้นะ นะ จบ